สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K-Studio Channel ครับ วันนี้มารีวิวเจ้า RG ห้าห้าศูนย์สาม นะครับผม อ่า ตัวนี้ก็คือ Sazabi นะ มันก็เป็นของค่าย Changlong นะครับ ค่ายเดิมที่เอาจริงๆเนี่ย ตัว Sazabi ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ามันมีหลายค่ายที่ก๊อปนะ มันไม่ใช่แค่ Changlong นะครับ Star เก่าๆนะ พวกนี้ก็ก๊อปเนาะ แต่คือผมเลือกที่จะประกอบของค่าย Changlong ละกัน เพราะว่าหนึ่งเราประทับใจอยู่นะครับ จากการประกอบ ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ห้าห้าศูนย์สอง นะครับ ห้าห้าศูนย์หนึ่ง เป็น ไอ เจ็ดแปด เนาะ แล้วก็ ห้าห้าศูนย์สอง เป็นนูนะครับ แล้วพอมา ห้าห้าศูนย์สาม เนี่ย เราก็รอ รอให้ Changlong เนี่ยเขาขายนะครับ แล้วเราก็สั่งเข้ามา เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ ค่าย Star เขาขายก่อนนะครับ แต่ทีนี้พอ ห้าศูนย์สาม ขายปุ๊บเนี่ย เราก็สั่ง ห้าห้าศูนย์สาม นะครับผม อ่า เรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะ เปิดมาไม่มีอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ก็แดง แดงฤทธิ์แรงสามเท่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งห่อนะครับผม สองห่อ สามห่อ สี่ห่อ มีสี่ห่อนะครับผม อ่า มี water decal มาให้หนึ่งแผ่นนะ อันนี้ก็ใส่กล่องไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็อันนี้ตัวใบประกอบรอบนี้เป็นแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องออก โอเค นะ อ่า เริ่มจากใบประกอบก่อนเลยนะครับ ใบประกอบเนี่ย รอบนี้ก็เป็นใบประกอบสีแดงนะครับ กระดาษก็ปกติละกัน แต่ย้ายมีการย้ายหน้าของ อ่า ตำแหน่งติด water decal เนี่ยมาอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้สีอาจจะดูไม่สดนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าดูจากสีมันดูแบบจางๆละกัน แต่ก็พอโอเคนะครับ นี่แล้วก็ด้านใน แทบจะใช้คำว่า copy มาเต็มๆนะ copy and paste เนาะ ถ้า ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่สีอาจจะไม่ได้ ไม่ ไม่ได้สดเท่ากับคู่มือใบประกอบของ ของจริงนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวใบประกอบนะครับ อ่า ในนี้จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง แผงนะครับผม อ่า Sazabi ทั้งหมด สิบสอง แผง ก็ไม่เยอะเนาะ อืม สิบสาม เดี๋ยวนับใหม่ นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แผงนะครับ อันนี้ สิบเจ็ด แผงพูดผิดเนี่ย ทั้งหมดมี สิบเจ็ด แผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละห่อ ผมเริ่มจากห่อแรกเลยนะครับ เออนี่ ผมแนะนำนะเวลาเพื่อนๆต่อ modeljeen นะครับผมอ่าพยายามแกะถุงให้ขาดแบบนี้เลยนะเผื่อมีชิ้นส่วนหลุดหรืออะไรเนี่ยเราจะได้เห็นนะเพราะว่าบางครั้งอ่ะเวลามีชิ้นส่วนหลุดนะครับเรามักจะเผลอ เผลอแกะถุงแล้วก็มันอาจจะติดอยู่ในถุงอ่ะแล้วก็หายไปเลยก็มี นะครับผมอันนี้เริ่มจากแผง A นะอันนี้แผง A นะครับ โครงใน ประมาณนี้นะครับไปต่อ อันนี้แผงใส นะครับแผง A เหมือนกัน มันมี A หลายอันจังอันนี้แผงใส นะครับแล้วก็อันนี้ก็แผง A อีกแล้ว นะ A เยอะมากเลย นะครับอันนี้แผงสีเหลืองนะครับเพื่อนๆนี่ จริงมันอาจจะเป็น multi multicolor มั้งแล้วมันแยกเป็นชิ้นๆหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้แผง B นะเพื่อนๆเออแผง H แผง H นะครับอันนี้เป็นโครงใน นี่เพื่อนดู อ่า detail โครงในก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ อ่าทำได้ค่อนข้างดีเลย นะอันนี้แผง H อีกอันหนึ่งนะครับอ่าแผงต่อมาครับอันนี้เป็นแผง G นะครับเพื่อนๆนี่ อ่า ใครที่ชอบทำสีโครงในนะผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจ นะครับผมนี่ อ่าอันนี้เป็นตัวโครงในนะครับอ่าห่อต่อมาครับอันนี้แกะไว้แล้ว จริงๆมันอ่าผมบอกเพื่อนก่อนจะมีห่อพิเศษมาให้ห่อหนึ่งด้วยนะแต่เดี๋ยวค่อยอ่าเราเฉพาะที่อยู่ในกล่องก่อน นะครับอันนี้แผง F นะครับผม อ่า detail ชิ้นสีแดง อ่าตัวพลาสติกเนี่ยถามผมเนี่ยสัมผัสแรกเนี่ย ผมเป็นความรู้สึกก่อนนะผมว่าพลาสติกมันดู สีแดงอ่ะมันดูจางกว่าถ้าเทียบกับของต้นฉบับนะเทียบกับของ Bandai เนี่ยผมว่าแดงของ Bandai มันดูสดกว่าดูเข้มกว่านี้มันดูแดงใสกว่านะอาจจะเป็นเพราะเนื้อพลาสติกนะครับมันก็เลยดูแดงแบบที่มันดูใสๆไปนิดนึง นะเหมือนพลาสติกมันบางกว่าแหละนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นแผง F อีกอันหนึ่ง นะครับเพื่อนๆเนี่ย F มีสองอัน อ่าแผงต่อมาครับอันนี้ ก็เป็นแผง E อันนี้จะเป็นแดงที่ไม่สดนะมันจะมีแดงสดกับแดงไม่สด อันนี้แดงแบบไม่สดนะครับแดง อ่าก็จะประมาณนี้ แดงประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้แผง E อีกอันนึงนะครับผมอ่า แล้วก็อันนี้แผง C ครับผม นี่ เป็นแดง มันจะมีแดงสองเบอร์อ่ะอันนี้แดงเบอร์หนึ่งเอาง่ายๆอะครับเพื่อนๆเวลาต่อพวกนี้เนาะอันนี้แดงเบอร์หนึ่งแดงเข้มอันนี้แดงอ่อนนะครับก็มีสองเบอร์ นะอ่ะห่อต่อมาครับห่อที่สาม ห่อที่สามโอเคอันนี้ไม่มีอะไรติดนะครับอันนี้เป็นแผง D นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นโล่ อันนี้ส่วนหัว อืม detail ค่อนข้างปั๊มมาค่อนข้างดีนะครับผม ใช้ได้อยู่ ใช้ได้เลยแหละไม่ใช่ใช้ได้อยู่ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนประกอบก็รู้ว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้แผง K นะครับเพื่อเป็นแผงสีดำนะจะเป็นพวกชิ้นสีดำนี่ท่อพลังงานนะครับอ่าตรงที่เก็บฟินฟันอ่าที่เก็บ funnel เนาะ นี่นะครับผมอันนี้ อันนี้นะครับแผง K สองแผงที่สองนะครับผมแล้วก็แผงต่อมาครับอันนี้เป็นแผง A นะนี่ นี่แผง A สีดำ อ่า ครับปืน อ่าห่อสุดท้ายครับ ห่อสุดท้ายอ่าไม่มีอะไรหลุดติด อ่ารอบนี้โชคดีนะครับไม่มีชิ้นส่วนหลุดจากแผงเลยอันนี้แผง J นะครับ clear part สีเขียวสองแผงนะครับพวก effect part แล้วก็อันนี้ อันนี้แผง B ที่เป็นแผงอ่าเป็นพวก part สำเร็จนะอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูตอนประกอบอีกทีว่า part part สำเร็จพวกนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนี่ นี่ก็เป็นตัว part สำเร็จแล้วก็ อันนี้ แผง อันนี้แผง I นะครับโครงใน อ่า นี่ตัวโครงในนะครับอ่าอันนี้อันหนึ่งแผง I ที่เป็นโครงใน นะครับเพื่อนนี้ก็เป็นแผงทั้งหมดนะที่เราจะได้ มานะครับแล้วก็ detail ทั้งหมดผมให้เพื่อนๆดูละ นะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ในห่อนี้นะครับเขาจะมี อ่าอันเนี้ยเป็นอันที่มันอยู่นอกถุง นะครับซึ่งตอนแรกผมก็งงอยู่ว่าทำไมเขาให้แผง F เนี่ยมามาเพิ่ม นะสรุปง่ายๆอะครับแผงนี้ นะเขาเขียนเป็นภาษาไว้ก็คือ เขาแนะนำให้เราใช้ชิ้นส่วน เอฟ สิบเจ็ด กับ เอฟ สิบแปด จากแผงใหม่แผงนี้ นะครับ เนื่องจากชิ้นส่วนเนี่ยมันเหมือนว่ามันยาวไม่ค่อยพอนะครับ เขาก็เลยเหมือนใส่อ่าปริ้นเป็นชิ้นส่วนแก้ไขเนี่ย แต่สุดท้ายเขาก็เลยเลือกที่จะให้มาทั้งห่อเลยนะครับ ทั้งสองแผงเลย เท่ากับว่าตอนประกอบนะครับ เพื่อนๆผมแนะนำว่าอ่าถ้าใครซื้อ ห้าห้าศูนย์สาม มาเนี่ย ก็เอาแผง F ที่มาจากในกล่องเนี่ยออก แล้วก็เอาแผงเนี้ยประกอบแทนได้เลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะ แต่เดี๋ยวยังไงตอนผมประกอบนะ ผมจะลองประกอบทั้ง ของนี้นะครับ แผงนี้นะที่มาจากในกล่องกับอันนี้นะว่า มันมีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เอฟ สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือคู่นี้นะครับว่าเนี่ย มันต่างกันยังไงทำไมถึงต้องเปลี่ยนชิ้นนะครับผมก็จริงๆอ่ะถ้าดูจากตาเปล่ามันแทบจะแบบ สำหรับผมนะ มันแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย แต่เดี๋ยวอาจจะต้องไปประกอบดูก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นเปิดแผงให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมประกอบเสร็จเรากลับมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปเราไปประกอบกันเลยครับ อ่าประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ RG ห้าห้าศูนย์สาม นะครับผมจากค่าย Changlong นะ ตัว Sazabi นะครับผม อันนี้ผมเอามาให้ดูใกล้ๆกัน นะจะไม่ต้องสุ่มเข้าไปนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น detail ของ เจ้า พี บี ตัวนี้นะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ติด Water Decal นะ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดเส้นด้วยนะครับ ก็ประกอบดิบๆให้เพื่อนๆดู นะ โดยรวมเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้ภาพรวมก่อนนะ ผมถือว่าโอเคนะครับผม ส่วนจะตัวนี้จะให้เกรดนะ ให้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที อ่ะ อันนี้ผมให้ดูเปรียบเทียบก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของ Changlong นะ ห้าห้าศูนย์สาม นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Bandai นะครับ ลุงบัน นะ อันนี้ถ้าสังเกตดูนะครับ สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็คือสี นะ ผมให้ดูสีก่อน สีของเจ้า ห้าห้าศูนย์สาม เนี่ย มันจะแดงเข้มกว่าของ ลุง นะครับ ของลุงจะสีอ่อนกว่านะ ถ้าเทียบกันนะครับ อ่า ยิ่งสีชมพูจะยิ่งเห็นชัดนะครับ นี่ ชมพูของ ห้าศูนย์สาม เนี่ย มันจะค่อนข้างชมพูมากๆ แต่พอของลุงบันเนี่ย มันจะออกชมพูอมแดงนะครับผม อันนี้ก็จะเห็นชัดอยู่นะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยนะ ของ ห้าห้าศูนย์สาม เนี่ย มันจะดูแดงเข้มๆหน่อย นะ ส่วนของลุงเนี่ย มันจะดูแบบแดงแบบปกตินะครับผม ส่วนสีดำไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่มีอะไรต่างกันนะครับ ผมถือว่าสีดำเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันอยู่แล้ว นะ โดยรวมนะครับ สีเหลืองก็พอๆกัน นะ นี่ก็ตัวตัวสีนะครับ ที่เอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู เป็นจุดเดียวที่อ่าเป็นเรื่องความแตกต่างของของตัวสีก่อนนะครับผม นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ความแตกต่างจะอยู่ที่จุดขยับต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆแล้วกัน อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน นะครับ ถ้าเราซื้อ ห้าศูนย์สาม เนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็มันก็เหมือนกับของลุงทุกประการนะ ก็คือหนึ่งคุณจะได้เจ้าพี่บี้มาหนึ่งตัวนะครับผมอ่าโล่หนึ่งอันนะอันนี้โล่นะครับปืนหนึ่งกระบอกอ่านะแล้วก็อันนี้ด้วยความแบบง่ายๆนะ เราใส่มือที่อ่าจับปืนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีขวาน saber หนึ่งอันนะเอฟเฟกก็จะมีสองตัวนะครับเอฟเฟกยาวกับเอฟเฟกแบบสั้นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่อยากใส่นะ แล้วก็มี beam saber นะครับสองอันนะอันนี้ส่วนมือนะครับจะมีมาให้ทั้งหมดสามคู่กับหนึ่งอันนะครับผมหนึ่งคู่ก็จะเป็นอันที่ผมใส่อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นมือมือแบบแบนะแล้วก็จะมีแบบกำนะครับ แล้วก็ไว้สำหรับกำหลวมสำหรับถืออาวุธนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสามคู่นะครับ บวกกันหนึ่งอันหนึ่งอันก็จะเป็นมือขวานะครับที่เป็นจับกระบอกอ่ะจับปืนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะได้จากเจ้าบี้ตัวนี้นะครับห้าห้าศูนย์สามตัวนี้เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างเนี่ยที่เราเห็นชัดได้เนี่ยนอกจากสีนะ ก็จะเป็นเรื่องของอ่าจุดขยับต่างๆแล้วกันนะจุดขยับต่างๆเนี่ยถือว่าใกล้เคียงนะครับ โดยรวมแต่จะมีจุดที่เขาเรียกผมประกอบแล้ว ผมรู้สึกว่ามันหลุดง่ายก็จะมีเช่นตรงหัวไหล่ อันนี้นะมันจะหลุดง่ายหน่อยถ้าเทียบกับของลุงนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราดันเข้าไปดีๆเนี่ยมันจะหลุดไหมมันจะไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่ามันจะหลุดได้ใช่ไหมใช่อ่าผมบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าเราขยับขยับบางครั้งอ่ะขยับหัวไหล่บางครั้งอ่ะแทนที่แบบมันจะขยับขึ้นนะครับ มันอาจจะเป็นชิ้นตรงเนี้ยหลุดออกมาแทนก็ได้นะครับ ผมก็เกิดได้นะไม่ต้องแบบใครที่ซื้อไปใครที่ซื้อตัวนี้มาแล้วประกอบแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมตรงเนี้ยมันหลุดง่ายจังนะครับนะของผมเองก็ถือว่าหลุดง่ายนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอใส่กลับเข้าไปก่อนนะก็เป็นจุดแรกที่ผมประกอบเสร็จแล้วผมเจอว่ามันหลุดง่ายนะครับ แล้วก็จุดที่หัวไหล่เนี่ยอาจจะขยับยากนิดนึงนะ ตัวตัวชิ้นที่เป็นงานสำเร็จมันค่อนข้างแข็งนะครับเพื่อนๆเนี่ยทำให้เวลาเราขยับหัวไหล่ตรงนี้อาจจะต้องจับแบบเนี้ยแน่นๆนะครับ แล้วมันจะได้โยกขึ้นไปได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ตรงแขนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ผมยังประกบไม่สนิทนะครับ อันนี้อ่าบางคนอาจจะประกบสนิทก็ได้ของผมอ่ะผมประกบแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่สนิทอาจจะต้องมานั่ง ขยับปรับปรุงกันอีกนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นทั้งสองข้างเลย นะอันนี้ก็เป็นด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยถามว่ามีอีกไหม โอ้ มีนะครับอย่าง ตรงเอวนะเอวตรงนี้ก็ยังไม่สนิทนะครับผมนี่ อ่าอาจจะไม่ชัดนะอันนี้เพราะว่ามันอยู่ไกลหน่อยเนาะก็ตรงนี้ก็ยังไม่สนิทเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเพราะส่วนหนึ่งพลาสติกค่อนข้างแข็งนะครับทำให้เวลาที่เราประกบเนี่ยมันประกบไม่ค่อยแบบสนิทเท่าไหร่ นะแล้วก็มีอะไรอีกนะครับตรงขา อ่าต้นขาเนี่ยหลุดง่ายนะครับอ่าตรงนี้มันไม่ได้มีตัวล็อกนะเพราะฉะนั้นถ้าขยับไปบ่อยเนี่ยมันอาจจะหลุดได้นะครับข้างขวาผมไม่เป็นนะผมเป็นขาซ้ายนะครับผมเนี่ยขาซ้ายชอบหลุดง่ายเฉยๆนะแล้วก็มีอะไรอีกนะอ่า ขาขวาและขาซ้ายผมเป็นทั้งคู่นะครับตรงหัวเข่า เนี่ยตรงหัวเข่าถ้า กดขึ้นมาดูมันจะนี่มันจะมีเสียงพลาสติกขบกันนะซึ่งผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่มันจะแบบ แน่นอนว่าเวลาขยับเนี่ยเห็นไหมพับเก็บไม่เป็นนะครับแต่พอดันขึ้นปุ๊บมันจะ ขบอยู่เดี๋ยวอาจจะต้องมานั่งตามแก้ไขอีกทีนึงนะครับว่าตรงนี้ทำยังไงมันจะแบบ smooth แล้วกันส่วนเท้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมปกติเลย นะครับผมโดยรวมก็ถือว่ามีปัญหาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้หลุดโอเค นะเอาหลุดไปเรียบร้อยอีกแล้วนะความไปอีกหัวไหล่หลุดอีกแล้ว นะครับก็ตรงส่วนที่จะหลุดก็จะมีประมาณนี้ นะแล้วก็อ๋อนี่ ทำไปทำมาหลุดหลุดหลายชิ้นเลยจริงๆตรงนี้ก็ไม่ได้หลุดยากนะครับอาจจะเพราะว่ามันใช้แค่ตรงเอวเนี่ยมันใช้ระบบแบบเหมือนเข้าล็อกเฉยๆนะครับผมส่วนหัวไหล่เนี่ย นะเดี๋ยวประกบแน่นๆกลับเข้าไปก่อน โอเค นี่หัวไหล่กลับไปแล้วแล้วก็ส่วนของที่เก็บฟันแนวจะเปิดยากนิดนึง นะครับอ่าถ้าเป็นของลุงเนาะ อันนี้ เปรียบเทียบเลยนี่ อันนี้ของลุงนะครับเวลาเปิดเนี่ยมันค่อนข้างไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็เปิดได้ปกติ นะไม่ได้มีปัญหาอะไร นี่ปกติเลยนะครับแต่ถ้าเป็นของห้าห้าศูนย์สามเนี่ยมันเปิดยากนิดนึงนะเพื่อนๆนี่เปิดแล้วอาจจะหลุดออกมาเลยก็ได้นี่นะครับก็อาจจะต้องแบบตอนเพื่อนๆเปิดอาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะเพราะตรงนี้อาจจะหลุดง่ายนะครับผมอ่ะก็ดูระวังแต่ถ้าใครไม่ได้เปิดเล่นนะมันก็อาจจะไม่ได้หลุด หลุดอะไรมากมายนะครับผมก็ถือว่าปกตินะครับ อันนี้ใส่กลับเข้าไปคืนนี่เนาะก็ถ้าใครอยู่สภาพนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะนอกเหนือจากนั้นก็ถือว่าเป็นจุดขยับปกตินะครับอ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะอันนี้ ก็ให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับส่วนต่างกันก็จะมีเรื่องสีจุดขยับนะการประกอบเนี่ยก็ อ่าผมต้องยอมรับเลยว่า อ่าห้าศูนย์สามเนี่ยยังคงคุณภาพของพลาสติกที่แข็งแบบเดียวกับตอนที่ผมประกอบอ่ารีวิวเจ้าเจ้าหนูไปนะครับห้าศูนย์สองเนี่ยพลาสติกค่อนข้างแข็งนะครับผลอ่าข้อดีของพลาสติกแข็งก็คือหุ่นแข็งแรงแล้วกัน นะถ้าผมเทียบกับของลุงเนี่ยลุงอ่ามันอ่าของลุงอ่ะมันอาจจะแบบ พอเราเก็บไปนานๆนะครับมันอาจจะมีแบบเหมือน อ่าเขาเรียกไงงองแงบ้างนะครับดูดูอ่อนแอบ้างเนาะอ่าพลาสติกดูแบบยกเอ่อนิ่มๆบ้างแต่พอของ ของเจ้าห้าศูนย์สามเนี่ยมันก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับนี่ถ้าเราเขย่าเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยขยับอะไรเลย นะครับผมอันนี้ นะแต่ถ้าเป็นของลุงเนี่ย <laughs> อย่าบอกว่าเขย่าเลยครับเนี่ยโยกไปโยกมาได้ละนะก็อาจจะต้องระวังแล้วกัน นะครับแต่ถ้าเนี้ยก็ข้อดีคือความแข็ง นะครับผมข้อดีข้อหนึ่งคือถูก <laughs> อันนี้เป็นข้อสำคัญเลยแหละนะครับเพราะว่าปัจจัยแต่ละคนก็ดันไม่เท่ากันนะครับผมอันนี้ก็เป็น จุดต่างๆนะการประกอบไม่ถือว่ามีอะไรยากนะครับสำหรับห้าห้าศูนย์สามใช้เวลาประกอบไปประมาณ หกหรือเจ็ดชั่วโมงเนี่ยแหละสำหรับผมผมนะคือใครถามผมบางคนอาจจะต่อเร็วกว่าผมก็มีนะแต่สำหรับผมอ่ะเหมือนต่อไปเรื่อยๆเก็บแผลไปเรื่อยๆนะครับอ่าตอนตัดก็มีแผลอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเพราะอ่า เจ้าห้าศูนย์สามเนี่ยเป็นทั้งสีแดงนะแล้วก็สีดำแล้วก็มีสีโครงในเพราะฉะนั้นพวกนี้เวลาตัดนะครับแล้วพลาสติกมันแข็งมันอาจจะมีรอยฝ้าขาวเกิดได้หลายจุดนะอันนี้ก็ต้องแบบถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ภาพรวมโดยรวมเนี่ยก็ยังมีปัญหาน้อยขี้ปลามีน้อยนะครับไม่ถือว่ามีแต่ไม่เยอะนะครับผมบอกเพื่อนก่อนมีแต่ไม่เยอะแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องจุดขยับต่างๆเนี่ยที่อาจจะแบบหลวมเกินอ่าพอมันแน่นพลาสติกมันแน่นอ่ะแต่พอเราใส่แล้วบางทีมันก็หลวมได้นะครับบางจุดพอเปิดไม่ขยับเหมือน backpack นะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย นะครับผมอ่าข้อดีนี่มี decal น้ำมาให้ด้วยนะครับอีกหนึ่งแผ่น นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะของ Sazabi นะครับห้าห้าศูนย์สามตัวนี้ นะครับผมส่วนทีนี้ในเรื่องของราคา นะผมเปิดให้เพื่อนๆดูเลยเพราะว่าตัวเนี้ยผมสั่งมาจากผมสั่งมาจากในแอปส้มนะใน Shopee เพราะฉะนั้นราคามันก็จะไม่ได้แรงมากนะครับ นี่ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ นะอ่าผมได้มาห้าร้อยสี่สิบ นะครับ นี่ นะก็ประมาณนี้ นะเพื่อนๆเห็นราคาเลยนะครับห้าร้อยสี่สิบแปดบาท ถือว่าไม่แพงนะ ใครที่แบบ อยากมี อ่าคุณบี้เนาะ Sazabi อยู่ในสต็อกเนี่ยแต่งบประมาณซื้อของลุงไม่ได้นะผมก็ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่กำลังอยากซื้อนะทีนี้อ่ะมาสรุปกันที่คะแนนนะ อ่าตัวเนี้ย ตัดเกรดละสำหรับ Sazabi นะครับตัวเนี้ยผมให้แค่ B นะ เพราะว่าผมมีผมยังมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่อง อ่าตัวพลาสติกแข็งการประกบไม่สนิทหลายจุดแล้วกันนะครับผมอันนี้ถ้าเทียบกับนูนูผมให้เกือบ A เลยแหละแต่อันเนี้ยผมผมลงมาให้ B เลยอ่ะเพราะแบบมันมีหลุดง่ายเยอะนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะเป็นคะแนนที่เราให้กับเจ้าห้าศูนย์สามตัวนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองประกอบแล้วคิดต่างก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับใครเจอปัญหาอย่างอื่นลองมาโพสต์กันดูนะเผื่ออ่าเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งได้เข้ามาประกอบจะได้เห็นเป็นข้อมูลด้วยนะครับผมโอเควันนี้เราไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่าสำหรับข้อมูลนะ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปเรานะอย่าลืมกดถูกใจคลิปเราด้วยนะแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio เรานะครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับแล้วถ้าอยากส่งงานมาทำสีนะสามารถอ่ากดแอดไลน์นะครับ K-Studio เราก็ได้นะอ่าอยากทำสีงานตัวไหนนะอยากทำแบบไหนก็ลองส่งเข้ามาดูนะครับผมโอเควันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในรีวิวตัวถัดไปวันนี้ก็สวัสดีครับ